ถามกู กูวิเคราะห์ยังไง กูก็วิเคราะห์บ้างของกู วิเคราะห์ตามความเชื่อ วิเคราะห์ตามความเห็น พอวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เขาจะบินหนีออกไปทำไมล่ะ เออ บินไปดูไบ ไม่ใช่บินไปรักษาตัว ก็บินหนีไปตั้งหลัก มึงจะหนักหัวกบาลอะไร กูนั่งพูดผิดพูดถูก กูไม่ใช่หมอปลายนะ ขนาดหมอปลายยังทายไม่ถูกเลย ทำไมล่ะ เอาก็หมอปลายทายว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนหนุ่ม เป็นยังไงล่ะ โอ้ย ทำไมล่ะ เสี่ยหนู 60 กว่าเข้าไปแล้ว หนุ่ม หนุ่มบ้านพ่อมึงเลยนั่นน่ะ เออ ก็เป็นใคร โปรไฟล์ก็ไม่มีสกุลรุนชื่อ โคตรพ่อโคตรแม่ก็เป็นใครก็ไม่รู้ รอแต่ของแจกแดกแต่ของฟรี แล้วเสือกมานั่งฝากสั่งคนที่มีสง่าราศีแบบดร.มัลลิกา มึงสั่งกูหาพ่อมึงเหรอ อีห่านี่ แม่งเสือกมาแซะกู โคตรพ่อโคตรแม่มึงกลับมา แต่ไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูนี่ กูต้องแคร์ไหมล่ะ เอาอีนี่ ห่าหิว หิว ทำไม กูก็พูด เออ มาถามกู กูวิเคราะห์ยังไง กูก็วิเคราะห์บ้างของกู วิเคราะห์ตามความเชื่อ วิเคราะห์ตามความเห็น พอวิเคราะห์เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เขาจะบินหนีออกไปทำไมล่ะ เออ บินไปดูไบ ไม่ใช่บินไปรักษาตัว ก็บินหนีไปตั้งหลัก เสร็จแล้วจะกลับมา กลับมาปุ๊บก็ไม่ได้ก้าวไหว้ศาลพระภูมิข้างที่ด้วย ไม่ได้ไหว้อะไรเลย ไม่ได้ไหว้แผ่นดินด้วย แปลว่าอะไร ไม่ได้มั่นใจอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เดินคอตกขึ้นศาล ขึ้นศาลเสร็จจะไปไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง มึงรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ก่อน มึงค่อยนั่งไชโยโห่หิ้วกันน่ะ เออ เอ้า วันนี้มึงก็นั่งสบายใจ ลืมตาอ้าปาก นั่งเนี่ย ถวายหัวหมูกันเลยพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดรอดคุกเนี่ย มึงถวายหัวหมูไปเลย จบข่าว มึงจะหนักหัวกบาลอะไร กูนั่งพูดผิดพูดถูก กูไม่ใช่หมอปลายนะ ขนาดหมอปลายยังทายไม่ถูกเลย ทำไมล่ะ เอาก็หมอปลายทายว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนหนุ่ม เป็นยังไงล่ะ โอ้ย ทำไมล่ะ เสี่ยหนู 60 กว่าเข้าไปแล้ว หนุ่ม หนุ่มบ้านพ่อมึงเลยนั่นน่ะ เออ หมอปลายบอกว่านายกจะ 40 ปลายๆ 40 หน่อยๆ คนหนุ่ม มาจากทางการเงิน เป็นยังไงล่ะมึง มึงไปด่าหมอปลายสิ มาด่าหมอ มึงมาด่าด็อกเตอร์มัลลิกาทำไม มึงไปด่าหมอปลายนู่น เออ แหม อีห่า ฉันน่ะเป็นนักวิเคราะห์ provider commentator influencer กูไม่ใช่นายกรัฐมนตรี กูวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูก ทายผิดทายถูก ไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำให้ชีวิตของใครเนี่ยเจริญลงหรือเจริญขึ้น เข้าใจยัง นักวิเคราะห์ก็ย่อมวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกหรือวิเคราะห์เป็นไปตามสถานการณ์ กูไม่ได้วิเคราะห์เป็น เอออีนี่แหมกูวิเคราะห์ผิดแล้วมึงประเทศชีวิตมึงจะเปลี่ยนเหรอ กูวิเคราะห์ผิดแล้วชีวิตมึงเปลี่ยนเลยหรือเปล่า เออกูวิเคราะห์ผิดหรือวิเคราะห์ถูกชีวิตมึงไม่ได้เปลี่ยน แต่ชีวิตมึงจะเปลี่ยนสำหรับควายแดงคอกควายอย่างมึงชีวิตมึงเปลี่ยนแน่ ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้พ่อมึงเข้าคุกอ่ะ เออ อีห่า กูให้มึงเวลาหายใจคืนนึง นับจากนี้ไปอีกประมาณ 12 ชั่วโมง เออ เดี๋ยวมึงจะขี้ไม่ออกตดไม่ออก ตอนนี้รีบขี้รีบตดซะ แหม มันก็ต้องกลับนะสิ ไม่กลับได้ยังไง ถ้าไม่กลับทิ้งลูกทิ้งหลานอยู่ตรงนี้ มึงรู้ไหมตอนนี้พ่อลูกทะเลาะกันแล้ว ตอนนี้พ่อแม่ลูกทะเลาะกัน จิกหัวกันยีหัวกันอยู่นั่น มึงรู้หรือยังเนี่ย ตอนนี้เขาทะเลาะกันบ้านแตกบ้านวายป่วงแล้ว ตอนนี้ผัวก็ด่าเมียเมียก็ด่าผัว พ่อก็ไม่รู้จะด่าใครตอนเนี้ย ทุกอย่างเป็นเพราะตัวหมดเลย มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกเป็นยังไงล่ะ มึงรู้ไหมทำไมเขากลับมา ทำไมล่ะคะ มึงรู้ไหมทำไมเขากลับมา ทำไมล่ะ มันมีนายประกันคนหนึ่งซึ่งประกันไว้ ทีนี้ถ้าเกิดไม่กลับมานายประกันก็โดนสิ นายประกันจะโดนติดคุกแทน หรือไม่ก็โดนริบทรัพย์แทน หรืออะไรกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันมีนายประกัน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมาสิ ไม่กลับได้เหรอ ไม่กลับปุ๊บลูกก็ถูกติดคุกแทนนะสิ ใช่ไหม มีคนบอกว่า แล้วไปเสือกเขา เอ้า ก็มึงจะมาเสือกกูได้เลย กูเนี่ยเสือกกับคนที่มีตำแหน่งสาธารณะ แล้วก็มีคดีคอร์รัปชันบ้านเมือง กูเนี่ยเสือกถูกที่ ส่วนมึงอะมาเสือกกับกูเนี่ย มึงมีอะไรกับกู มึงมาเสือกกับกูเนี่ย มึงมีอะไรกับกู แล้วกูมีอะไรกับมึง เอาอีห่านี่ ดร.มัลลิกาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ กูเป็นอินฟลูเอนเซอร์ กูไม่ได้เป็นบุคคลซึ่งกินเงินเดือนหลวงเงินเดือนรัฐ ไม่ได้บริหารอำนาจรัฐวิสาหกิจ หรือก็ไม่ได้บริหารอำนาจรัฐ อำนาจอะไรนะ รัฐาธิปัตย์ ก็มึงมาด่ากูเนี่ยมึงมันใช่ที่ใช่ทางเหรอ ดร.มัลลิกาเป็นบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปมึงด่ากูเนี่ยมึงก็หมิ่นประมาทกูกูก็ล่อมึงเลยทีนี้ปรับวันละ 280,000 เพราะว่าดร.มัลลิกาไม่ใช่บุคคลสาธารณะจำใส่กะโหลกหนามึงด้วยมึงจะไม่ด่ากูฟุ่มเฟือยแต่ใครก็ตามที่เป็นสสเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะเพราะนั้นเวลาด่าด่าได้สบายปากเลยทีนี้มึงเข้าใจยังเพราะว่าอะไรเพราะว่าบุคคลสาธารณะสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ถ้าไม่สิ้นสงสัย ครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอนท่านยกมือไหว้ บอกกันต่อไป ไม่รู้เมื่อใดจะ มีคนให้เพลงมาว่าครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอน กูก็เลย ไม่รู้ว่าเพลงมันร้องยังไงแต่เขาร้องอย่างนี้ไหม โอเคนะตามนั้น นี่ไอ้พวกควายแดงมึงไปอยู่คอกมึงแล้วก็ไปนั่งเฝ้าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีวันพรุ่งนี้จะมีชีวีอยู่อย่างไรดีกว่ามึงไม่ต้องมาเฝ้ากูหรอก มึงไปดูโคตรพ่อโคตรแม่มึงนู่นว่าตอนนี้โพสเพจหรือยังตอนนี้โพสทวิตหรือยังโพสเพจหรือยังตอนนี้โพส IG หรือยังหรืออะไรมึงไปดูเขาก่อน เออมึงไปดูเขาก่อนมึงไม่ต้องมาดูกูหรอกมึงจะมานั่งดูกูจะมาอะไรอีเสื้อแดง แค่สลิมเนี่ยมานั่งเมาแค่สลิงมานั่งเมากับกูเนี่ยคนมันก็เยอะมากพอแล้วทีนี้พวกมึงมากันอีก 3-4 คอกเนี่ยโอ้ยกูเนี่ยตอบคำถามไม่หวัดไม่ไหวอะ อย่างไรก็ตามไหนๆก็มากันแล้วเนี่ยนะก็จัดไปมันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะ ให้นี่นะสบู่แดงดร.มัลลิกามันเลิศนะ289 บาทซื้อหนึ่ง ลุ้นที่ศาล ลุ้นที่ศาลมีคนบอกว่าอยากให้ดร.มัลลิกาทาลิปสีเบอร์2ใช่ไหม สีเบอร์2